เลยสังเกตอยู่ตา
มันจะเหล้าอย่างเดียวเหรอเหล้าล้วนๆมัน
เออ
เหล้าไม่ต้องบอกเลยมันเถอะ
บอก มีนี่มีได้นี่นะคนนี้ตื่นแต่เช้าตอนดึกอะตีห้าตื่นแล้ว เดินมา
อย่างมันตัวมันคนเดียวมันปล่อยมัน
อาบน้ำมา
อย่างแกสามคนสี่คนต้องช่วยกันทำเพราะแกกินข้าวหม้อเดียวกัน
เนอะ ครับครับ โหเด้อลูกพี่บางคนก็ไม่ช่วยผมเอ้าเนี่ยผมล้างมือข้าวให้กิน
ไม่ มาช่วยมันช่วยเรียกเลย
นะ ผมผมก็ว่าจัดการให้เวรเด้อวันนี้เวรค่อยเวรจัดให้ไปนะต้องเอาไปนั้น
บอกเลยมึงมึงก็กินกันไหมไม่กินเดี๋ยวกูคว้างไหมทิ้งเลยมาเข้าอ่ะเงี้ยเห็นไหมอยู่ในภูมิผมโยนลงกลางนาเห็นไหม เลิกงานมานั่งผิวปากกันอู้แล้วรัดจานแช่เป็นกระมังก็ไม่ลงไม่ล้างกันเลยมึงไม่กินใช่ไหมเนี่ยปุ้มไอ้แมวก็หลงมาใส่กินแก
กระโหลกกะลามาใส่อะ
ครับบอกว่าผมนี่ประจำอะ
จำผมไว้แกไปอยู่ตรงไหน แกอย่าไปแกต้องคำนึง.